คนมีสติเป็นคนที่โชคดี เพราะเมื่อเรามีสติเราจะไม่หลงพาตัวเองเข้าไปในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะเหตุการณ์ในเชิงลบในเชิงที่ไม่สร้างสรรค์ เมื่อเราแยกตัวเองออกมาจากเหตุการณ์นั้น เราจะมองเห็นโชคดี ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเราเกิดการเจ็บป่วยทางกายขึ้นมา ถ้าเราขาดสติเราไม่รู้ตัวเองเลยว่าเราอยู่ในอารมณ์เชิงบวกหรือเชิงลบ ถ้าเราอยู่ในอารมณ์เชิงลบ แน่นอนว่าเมื่ออารมณ์ไม่ดี ร่างกายก็ภูมิคุ้มกันจะต่ำลงกว่าที่เราเคยมีอยู่ นั่นก็ทำให้แทนที่ร่างกายจะฟื้นตัวได้ดี ซ่อมแซมตัวเองได้ดี ก็จะมีผลเป็นไปในทางตรงกันข้าม แต่เมื่อไหร่ที่เรามีสติเราจะรู้ได้ว่าเราควรจะทำอารมณ์และความรู้สึกของเราให้สดชื่นแจ่มใส เพราะถึงอย่างไรแล้วร่างกายเซลล์ต่างๆในร่างกายก็จะมีวิธีการในการซ่อมแซมเยียวยาและรักษาตัวเองได้ คนที่มีสติจึงจะมองเห็นโชคในวิกฤตต่างๆ แม้ว่าเจ็บป่วยทางกาย แม้ว่าญาติพี่น้องคนใกล้ชิดเจ็บป่วย แต่ก็จะมองเห็นว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ด้วยกำลังใจ ด้วยสติ ด้วยสมาธิ จึงจะเกิดปัญญา จึงจะมองเห็นโชคดีต่างๆ แม้ในวิกฤตจึงมีคำกล่าวที่ว่า เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส คนที่จะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ คนคนนั้นจะต้องมีสติ มองเห็นความโชคดี มองเห็นโอกาสต่างๆ แม้ในสถานการณ์เชิงลบ แม้ในสถานการณ์ที่คนทั่วๆไป มองไม่เห็นโอกาส หรือมองเห็นแต่ความโชคร้ายต่างๆ